เราก็คลิกนะครับ build 7 4.0 ใช่ไหมแฟ้มก็ทำไมครับ Program Files Common File Volunteer Data DB Demos Test Connect ผ่าน อย่าลืม login prompt เป็น test ทุกครั้งมันชอบเป็น true จังเลย Active เป็น true Connect เป็น true ใครจะมาดูครับ มี ADO อะไรนะ Dataset ลงมาแทนใช่ไหมครับ มองอะไรครับ มอง Connect อะไรครับ Connection เอาเป็น table เหมือนเดิมไหม เอาเป็น table แล้วกันครับ เอาเป็น command table แล้วกันเนาะ เอา table ชื่อว่า cust อะไรครับ customer active เป็น true ชักหลายรอบเริ่มจำได้แล้วเพราะมันหลายรอบ ต่อเลยต่อครับ Data อะไร Customer ครับ Data Source ทิ้ง Data Source มองใคร Data Source มอง ADO Dataset แล้ว Grid ก็มองใครครับ Grid ก็มอง Data อะไร Data Source ก็ขึ้นทันที ไม่เอาทุก field ทำไง คลิกคลิกอะไรเตอร์นะ Field Editor ใช่ไหมครับ คลิกขวา Add all field แต่ว่าลบทิ้งบางตัวครับ ให้เหลือเฉพาะบางตัว Address ไม่เอา เอาแค่เนี้ย ให้เหลือฐาน ให้เหลือคอลัมน์เท่านี้พอ ด้วยการไปลบที่ไหนนะ add all field ใช่ไหมครับ แล้วไปลบ field หรือว่าจะ add field ก็ได้ครับ ถ้าชอบ ให้เหลือแค่นี้พอครับ เอาแค่นี้พอ ตั้งชื่อเป็น cust ดีกว่าไหมเอาชื่อสั้นๆครับ name ตั้งชื่อว่า cust เพื่อความง่ายในการเขียนโปรแกรม อย่าลืม add all field ด้วยนะ แต่ว่าลบบาง field ทิ้งให้เหลือแค่นี้ พร้อมยัง ซอสไม่เปลี่ยนชื่อซอสปล่อย หยุดแป๊บหนึ่ง มาดูครับ ทุกคนไปดูที่ property ชื่อว่า cust แป๊บหนึ่งไอ้ component ชื่อว่า cust ครับ ให้ไปดูที่ property ชื่อว่า filter ครับ filter เขียนตามผมหน่อย ว่า state เท่ากับ ca อย่างนี้ครับ ดูฟันหนูดูฟันหนู state เท่ากับฟันหนูเดียว ca ปิดฟันหนู แล้วกด enter ครับ ฟิลเตอร์เป็น true ปั๊บ ฐานจะกองเหลือแต่มลรัฐอะไรครับ แคลิฟอร์เนียทันที ถ้าฟิลเตอร์เป็นเท็จมันก็กลับมาหมดเลย เอา BKK ดีกว่า เมื่อกี้ทุกคนมี BKK ยัง ก็คงจะเจอฐานไม่ BKK ไปแล้ว พอเป็น true ปั๊บ เหลือแต่ รัฐที่เป็น BKK ทันที ถ้าเป็น true ปั๊บกลับหมด เอ้ false กลับหมด true ปั๊บกองเหลือนิดเดียว false กลับหมด อ๋อ นั่นแปลว่าคุณสามารถจะกรองอะไรครับ กรองได้เลย จะเกิดอะไรขึ้นถ้า field คุณมีช่องไฟครับ Database นั้นเราเกิดซวยพอดีไปเจอ Database ลูกค้าที่มีช่องไฟเช่น อะไรครับ last name ดันไม่มี underscore อยู่ข้างล่างเขียน last คำ name คำยังไง ต้องใช้ก้ามปูครับดังนั้น state มันคงไม่ต้องก้ามปูเพราะมัน state มันไม่มีวรรค แต่เราจะใส่ก็ได้ครับ ใส่ก้ามปูแบบนี้ ครับเห็นไหมต้องใส่ก้ามปู ตกลงให้ทุกคนใส่เป็นนิสัยเลยดีไหมให้ใส่ก้ามปูเผื่อว่าวันใดวันหนึ่งเจอ field ที่มีช่องไฟจะได้ไม่ตกใจ จะได้แบบ state วรรคได้เลย ใส่ก้ามปูใช่ไหมก้ามปูเป็นรูปแบบ สี่เหลี่ยมแล้วก็ BKK ถ้าเป็นเท็จถ้าเป็นจริงก็นั่นเลย เท็จเห็นหมดจริงก็กรองเท็จก็ไม่กรอง โอเคครับถามคำถาม โอ้ยังไม่ถึงคำถาม นะมีของรางวัลให้ เป็นของรางวัลที่ผมเสี่ยงชีวิตไปเอาใช่ไหม แทบจะตายเลยนะจะบอกให้ ไปวันที่ไม่ดีเลยนะ <laughs> เดี๋ยวครับแป๊บเดียวครับ เอาอะไรมาลงผมอยากจะเอาตรงนี้มาลงครับทุกคนเอา combo box มาลงแล้วกัน combo box ครับธรรมดา อยู่หน้า standard ครับโทษทีหน้า standard ตัวที่เท่าไหร่นะ11ชื่อว่า combo box ครับ Combo box Combo box ทุกคนรู้ใช่ไหมใช้ dropdown แล้วเลือกอะครับไม่ต้องใส่ใหญ่มากใส่แค่นี้พอ ให้เปลี่ยนรัฐได้ให้เปลี่ยนรัฐได้ นะครับ เอาทิ้งอย่าง combo box ตัวที่11 standard ตัวที่11มาทิ้ง กด F11 ครับไปที่ items โอ้ยโทษที ไปที่ items ครับ ช่วยเติมชื่อรัฐหน่อย item ของ combo box นะของผมกล่องสวยก่อนไม่เป็นไรของคุณกล่องไม่สวยช่าง ไปที่ item ครับทุกคนไปที่ item ก่อน ที่ของ box เอาไปที่ items นะใส่ไปหน่อยมีรัฐแคลิฟอร์เนีย อลาบามาเคนตักกี้ BKK มั่วไปชื่อหนึ่ง นะครับฟลอริดา มิสซูรี เทนเนสซีผมจำไม่ได้เอาแค่นี้พอเป็นแค่ไอเดียเราไม่ต้องการ ไล่ทุก state เอาแค่เท่าที่พอจะมีครับ มี C A A L K Y B K ฟลอริดา มิสซูรีนิวยอร์กอ่ะเพิ่มนิวยอร์กเข้าไปหน่อยนึงโอเคครับแค่นี้แหละ ผมถามหน่อย ตอน run โปรแกรม แล้ว dropdown เกิดอะไรครับเกิด on อะไรอย่างเงี้ยเกิดอะไร on หล่น ไม่ใช่ on อะไรครับ on อะไร นี่ไง เปลี่ยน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  on อะไร on change จึงต้องไปดักที่ on อะไรครับจริงๆมันมี on drop down ด้วยครับ มันมี on drop มีเปล่าวะ on drop down นี่ไง แต่ on drop down เนี่ยมันยังไม่มีค่าไง มันจะเตรียมตัวให้คุณ drop down แล้วเปลี่ยนค่าฉะนั้นจึงไม่สามารถที่จะมีค่าได้ ก็เลยต้องไปดักที่ on อะไรครับ on เปลี่ยนแปลง ผมจะกรองข้อมูลทันทีครับเมื่อเปลี่ยนแปลงผมเขียนแบบนี้ครับ อะไรนะ จำได้ไหม class จุด filter จำได้ไหมครับ filter เป็น string นะจ๊ะ จึงต้องเปิดด้วยอะไรครับคำนี้ใช่ไหมเครื่องหมายนี้ใช่ปะ ก้ามปูอะไรครับ state อย่างนี้ใช่ไหม เท่ากับ คราวนี้ปัญหาโลกแตกก็เกิดมาครับดูสิครับ ยังจำได้ไหมเราก็เขียนแบบนี้มาก่อน ยังจำได้ไหมครับ เอางี้ดีกว่า คิดว่าเขียนแบบนี้จะ error ไหม Delphi มันจะงงเฮ้ย ฟันหนูใครคู่กับใครกันแน่วะ จำได้ไหมตอนเราเขียน Filter เราจะสอนว่า state เท่ากับ CA แล้วใส่ฟันหนูเดียวใช่ไหมแต่ Delphi มันก็ใช้ฟันหนูเดียวด้วยครับ ซวยเลยเราก็เลยแบบอย่างนี้ใครคู่ใครมา compiler จะคิดว่า ไอ้นี่คู่นี่ แล้วไอ้นี่คู่นั่นแล้ว CA กลายเป็นตัวแปรทันที compile ไม่ผ่าน run ปุ๊บโดนด่าเลยว่า CA ไม่ประกาศไม่รู้จัก คอมมาหายมันเข้าใจผิดเฮ้ยผิด มันนึกมันสับสนมันนึกว่าตัวนี้จะต้องเป็นแบบนี้หรือเปล่ามันงงไงตายไปกันใหญ่เลย ทำไงถึงแก้ตรงนี้ได้ครับวิธีการแก้คืออย่างนี้ บวกด้วย sharp 39ครับนั่นแหละคือฟันหนู เห็นไหมครับ แล้วบวกด้วย string ที่ต้องการเช่นแคลิฟอร์เนียอย่างเงี้ย แล้วบวกด้วย sharp 39อีกอย่างนี้มันจะรู้ทันทีว่าไม่งงว่าอ๋อฉันต่อ string แต่ string ฉันจะต้องมีฟันหนูเพิ่ม เฮ้ยแต่เราไม่ต้องการฟันแคลิฟอร์เนียนี่นะ เราต้องการเทคที่มาจากใครครับ combo ใช่ไหม combo box หนึ่งเนี่ยที่เราเลือกจะอยู่ใน property ชื่อว่า text เราจึงเขียนว่าอะไรเนาะ combo box 1จุดอะไร text ยังไงเพื่อเอามา แล้วก็อะไรครับ คลาสจุดยังไม่ยอมกรองเด็ดขาดจำได้ไหมเราต้องมีตัวแปรประเภทหนึ่งที่เป็น true อีกก็คืออะไรครับ ลืมบอกครับทุกคนดูหน่อย คำว่า filter อีกตัวหนึ่งที่มี ed ครับสังเกตดูมันเป็นประเภทตัวแปรประเภท boolean boolean แปลว่าเป็นได้สองค่านั่นคือจริงหรือเท็จ นะครับ นามสกุลผมนะวิริยะพิบูลีน <laughs> มาผมล้อเล่นผมล้อเล่น ฟิลเตอร์เป็นอะไรครับเป็นอะไร เป็น true เห็นยัง เป็น true พอ run ปั๊บอย่างนี้ดูนะแป๊บเดียวแป๊บเดียว ผมกรองเหลือแคลิฟอร์เนียเอา BKK ปุ๊บ Database จะกรองเหลือ BKK ทันที ผมกรองเหลือแคลิฟอร์เนียปั๊บ Database จะเหลือแต่แคลิฟอร์เนียทันที เฮ้ยทำอย่างนี้ดีกว่าดูอันนี้เท่กว่า เปลี่ยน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  on change ไง นี่ก็ถือว่า change เราขึ้นลงอย่างเงี้ยถือว่า change แล้ว นะครับ ของจริงไม่เร็วขนาดนี้หรอกนะขึ้นอยู่กับ Database เยอะแค่ไหน นะครับ ไล่แม่งเงี้ย มันก็จะของจริงก็จะวูบวูบอะครับเพราะมันคงไม่มีความสามารถเร็วขนาดนี้ได้มัน Data ยังกระจอกอยู่ วิดีโอมันอาจเป็นหลักฐานไว้ว่าบวกด้วย sharp 39 ถ้าอยากใช้ก็ได้นะ ถ้าจะมี and ต้องบวกวรรค and ต่อนะ มี and or ได้นะครับ ไม่ใช่ฟิลเตอร์กระจอกนะฟิลเตอร์แบบไอ้นี่เท่ากับไอ้นั่น and ไอ้นี่ไม่เท่ากับนี่ or โน่นไม่เท่ากับนั่นใช้วงเล็บให้ complicate สุดๆ ตามที่คุณต้องการได้ นี่มัน and ตัวเดียวมันง่ายเอตัวเดียวมันง่ายนะต้องมี and or ด้วยนะครับ ถ้า and เสร็จทำไงครับมันต้องบวกอย่างที่กี้บอกก็คือบวก and ไปได้ and ตัวใหญ่วรรคอะไรก็ว่าไปนะครับ มีการ in ด้วยครับ in state in California comma อะไรเงี้ยมีด้วยนะ วงเล็บเนี่ยได้อีก แต่ Delphi ไม่ใจไม้ฆาตกรรมหรอกครับแป๊บหนึ่ง ตรงเนี้ยแป๊บเดียว บวก sharp 39มันอ่านลำบากนะ ใช้ตัวนี้ดีกว่ามั้งคำสั่งที่เรามีแล้ว quoted เนี่ยครับ string ครับอย่างนี้ได้ แล้วก็ใส่เลยนะ combo box 1 text ถ้าเป็นผมอยู่บอลแลนด์นะ ผมจะใช้คำนี้แทน ผมจะซื้อบอลแลนด์มาแล้วเปลี่ยนคำสั่ง แต่ไม่มีปัญญาซื้อเลยต้อง quoted string ครับอย่างนี้ มันจะใส่เครื่องหมายฟันหนูให้คล่อมอัตโนมัติเลยดีกว่าบวก sharp 39 นะ ดูง่ายกว่านะครับ ออกมาเท่ากันเลยอุ้ย quoted มี ed ด้วยโทษที run ปุ๊บมา เหมือนกันครับได้เลยคำถามครับผมกรองนะ ผมกรองนะคำถามครับคำถามครับ อันนี้คำถามซีเรียสนะครับ ผมกรองเหลือแต่มลรัฐอะไรครับแคลิฟอร์เนีย เกิดอะไรขึ้น ถ้าเกิดกรอกมั่วๆ เช่น 1188 จิรายุคอร์ปอเรชั่นอยากได้นะครับ NNN แล้วอยู่มลรัฐแทน อยู่ไปอยู่เคนทักกี้แทนอย่างนี้เกิดอะไรขึ้น ถ้าผมโพสต์เกิดอะไรขึ้นถ้าผมโพสต์ตรงนี้ มันจะหายไปทันที เพราะไปอยู่ผิดรัฐ มันก็จะไปอยู่หลงเหลือไปอยู่เคนทักกี้แทนเฉยเลยเห็นไหมแบบนี้อันตรายทำไมครับ เพราะถ้าเกิดเราไม่ช่วยเขาอ่ะเขาอุตส่าห์กรองเหลือมลรัฐแคลิฟอร์เนีย แล้วพอกรอกใหม่ดันไปใส่ผิดหรือลืมตอนกรอกอย่างเงี้ย ต้องแก้ด้วย on อะไรครับ on อะไร เนี่ยดูสิ ก็ผมอุตส่าห์กรองเหลือมลรัฐแคลิฟอร์เนียแล้ว แล้วจะมาเพิ่ม พอจะมาเพิ่มเฮ้ย แล้วถ้าเกิดไปใส่รัฐผิดอ่ะ จะใส่รัฐแคลิฟอร์เนียให้เลย ต้องแก้ด้วย on อะไรครับ On อะไร อ้าวก็ผมกรองเหลือรัฐแคลิฟอร์เนียแล้วไงแล้วผมจะมาเพิ่ม record อ่ะจะเพิ่มเดี๋ยวนี้แหละ on อะไรครับ on อะไร ก็อยากจะเพิ่ม record ใหม่แล้วไง on อะไรนะ อุ้ย คิดดีๆเรามี on อะไรมาแล้วบ้างก็บอกเรา on อะไรแล้ววะ นี่ผมกำลังจะเปลี่ยนรัฐนะผมเปลี่ยนรัฐเป็นเคนตักกี้ใช่ไหมครับแล้วผมจะเพิ่ม record ใหม่ แต่ว่าต้องอย่าให้เป็น state อื่นต้องเป็น state เคนตักกี้เท่านั้น ต้อง on อะไรจ๊ะ
ใช้ key case ได้ไหมครับ
อุ้ย ไม่ได้ นี่ผมจะเพิ่ม record ใหม่นะ on อะไรครับ ตอบไม่ได้เลย กำลังจะเพิ่ม record ใหม่ on อะไร <laughs> จำไม่ได้ ใน Dataset เรามี on อะไรบ้างอ่ะดูกันใจเย็น on new record ไงครับลืมแล้วจำได้ไหมทุกครั้งที่เพิ่ม record ใหม่ต้องเจอกับ on record นึกว่าจะถูกรางวัลอันยิ่งใหญ่ รางวัลที่ได้ก็คือ ปริญญา มหาวิทยาลัยราชดำเนินนี่ <laughs> ใบนี้เกือบล่อผมเดสมอลเล่ไปเอา <laughs> แต่ยังมีรางวัลตามมาอีก <laughs> แผ่นซีดี เห็นไหม on new อะไรครับแค่นี้เองอุตส่าห์ใหม่ <laughs> ตั้งหลายรอบใช่ไหมก็แหมลองคิดดูดีๆครับอุตส่าห์จะเพิ่ม record ใหม่ๆ ก็อุตส่าห์กองใช่ไหมอุตส่าห์กองเหลือแคลิฟอร์เนียแล้วคุณจะปล่อยเขาคีย์โดยไม่มีแคลิฟอร์เนียหรือไง ก็บอกว่าฉันกองเหลือสาขาฉันจะเพิ่มสต็อกเอาเวรกรรมกองเหลือสาขาจะเพิ่มสต็อกแต่ตัวเองไม่ยอมก๊อปปี้เขาไม่ช่วยเขาเขาก็ผิดพลาดสิครับใช่ไหม อาจจะไม่โชว์คอลัมน์นี้ก็ยิ่งไปกันใหญ่เขายิ่งคีย์ไม่ได้เราต้องแอบอะไรครับแอบนี้ดู on อะไรครับ on record แอบทำไม แอบเขียนว่า class จ๋า field ชื่ออะไร state ใช่ไหมครับ เท่ากับอะไรนะ com อะไร นี่ไง เฮ้ยตายแล้ว ใช่ไหมครับช่วยเติมให้หน่อยตอนเพิ่ม record ใหม่ไง จะได้ไม่ทำไมครับ จะได้ไม่ ต้องมาเติม state เองอุตส่าห์กองแล้วก็ช่วยเขายัดหน่อย เห็นมีรางวัลอีกครับ <laughs> ลั่น กล้องเหลืออะไรครับ นั่นเป็นยังไงเวลาเพิ่มใหม่ต้องทำไมนะดู1 2 1 2 3 1 on new record on new record on new record แอบทำไมครับแอบเติมให้เลยไง แน่นอนคอลัมน์ที่อยากจะซ่อนทิ้งไม่เห็นนะเช่นคุณถามว่าต้องการสต็อกสาขาไหนเขากองแล้วเวลาเพิ่มใหม่จะผิดสาขาหรือไงก็ต้องแอบทำไมครับ แอบยัดใช่ไหมอันนี้ก็เป็นรูปแบบหนึ่งที่เวลาเขาเลือกหน้าจอไงผมต้องการแผนกนี้สต็อกนี้อ้าวเราเพิ่มใหม่ไม่ใส่เขาเหรอ เขาก็อาจจะเผลอสิแล้วก็แอบ on new record ให้ นะครับ โอเคไหมอย่างนี้ ตกลง อันนี้เป็นการทดสอบการอะไรครับการกรองข้อมูลมากกว่าคุณจะกรองข้อมูลด้วย field เลยนะ ฟิลเตอร์ นะครับหรือจะเขียน on filter record ก็ได้นะครับ on filter record ก็ได้เดี๋ยวค่อยดู เดี๋ยวไปดู SQL ก่อนดีกว่า โอเคครับเซฟตัวนี้หน่อยครับ เซฟไปที่คลาส217 source ตั้งชื่อครับตั้งชื่อว่า filter test ครับ filter test ทดสอบการกรอง ส่วนโปรเจกต์ชื่อ p filter test ถ้าอยากกรองมากกว่านี้ต้องเพิ่ม and or เข้าไป and กับ or เพิ่มเข้าไป นะครับปึ๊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 บ โอเคครับเดี๋ยวเบรก10 นาทีแล้วเรากลับมาลุยต่อกับ SQL ครับ